เถ้าแก่น้อยมาเลยค่ะ
น้องพาฝันก้าวสู่ความสำเร็จ ตอน เรารู้จักตลาดแค่ไหน เราไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยว่า สิ่งหนึ่ง ที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือตลาด หรือว่าคนที่จะขายสินค้าให้ เพราะหากว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับตลาดแล้ว เราก็อาจจะไม่สามารถจับแนวทางหรือทิศทางของตลาดนั้นได้เอง ดังนั้นเมื่อเราจะทำธุรกิจหรือเปิดกิจการของตัวเอง เราจึงต้องทำการศึกษาตลาดเสียก่อน ว่าเป็นอย่างไร เป็นคนกลุ่มไหน เข้าถึงได้อย่างไร และสินค้าหรือว่าการบริการอย่างไร และกลยุทธ์แบบไหนที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงจิตใจของตลาดได้เป็นอย่างดี เรื่องของตลาดเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการศึกษาอยู่ตลอดเวลา เพราะหากว่าเรา ละเลยเรื่องความต้องการของตลาดไป กิจการของเราก็จะมีความเสี่ยงที่จะล้มได้ ในทางตรงกันข้าม หากว่าเรารู้จักตลาด และรู้จักใช้กลยุทธ์ทางการตลาด ธุรกิจหรือกิจการของเราก็มีโอกาสที่จะเดินก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว
แล้วอย่าลืมติดตามน้องพาฝันอีกนะคะ